ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเปิดกาชาไปนะฮะวันนี้ผมก็ ไป ดิ้นรนนะครับ <laughs> หาของมาเปิดอีกแล้วแต่วันนี้จะได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เราได้มาล่าสุดนะครับ นี่น้องชุดเขียว นะฮะ หลุดเลท คือเศร้ามาก นะเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดใหม่นะ แล้วก็ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ คือทุกคนรู้เลยไหม ผม ดันเผลอเอาไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้แต้มอันเนี้ยนะครับ ผมเผลอไปซื้อไอ้ลูกแก้วสีฟ้านะฮะ แล้วผมแบบ ผมลืม ผมลืมว่ามันเป็นสีอะไร ผมก็แบบเอ้ยมันเป็นลูกแก้วนี่หว่า ผมก็เลยเผลอซื้อไปนะครับ เรียบร้อย หมดเกลี้ยง นะ ตอนนี้ก็ ต้องดองใหม่นะครับ เศร้าเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อไป6ลูกเอง <laughs> 6ลูกเองทุกคน มาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันดีกว่านะ เยอะนะครับผมรอรีแล้วก็ไปซื้อลูกแก้วทองยังจะคุ้มกว่านะในความรู้สึกผม อันนี้ผมมีอยู่10ลูกนะฮะ ก็จริงๆก็แบบไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะออกนะ เพราะว่าผมเพิ่งจะสุ่มได้ไป แต่ว่า ใดๆก็ตามนะ ขอดูก่อน ล่าสุดที่ผมเปิดมานี่ไง นะครับ เมื่อประมาณ ย้อนไปเมื่อ10แพ็คที่แล้วเนาะ ได้น้องมา อันนี้ผมก็เปิดมาประมาณ10ครั้งแล้วนะครับ เนี่ย 10 5 5นะครับ ก็ไม่ได้ รอบนี้ก็จะเป็น กาชาครั้งที่20นะครับ20ตัวที่20เนาะ ไม่รู้ว่าจะออกไหม แต่ว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก นะครับ ก็จะหาของเปิดเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะมีของแจกอีกเนาะ นั่นไงม่วงจริงด้วย อย่างไรก็ขอเป็นของดีๆหน่อยละกัน อุ๊ย มา2เลยเหรอ อุ๊ย ก็โอเคอยู่นะ มา2เลยอะ ได้อยู่นะ ไหนขอดูหน่อยนะฮะ เราได้ตัวละครมา เดี๋ยวผมขอเช็คตรงนี้ ตรงนี้เราจะซื้อลูกแก้วทองเก็บไว้ แล้วก็ ตรงนี้เรามีดาบซื้อดาบ เพชรเราจะต้องดองใหม่นะครับ แล้วก็ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ปึ๊บ เป็นเติมใช่ไหม ผมไม่รู้มันคืออะไรอะลูกแก้วอันนี้ เอ๊ะ โอเค โอเค เอ๊ะ ตัวที่เราได้มาซ้ำ ตัวนี้ผมได้มาเป็นตัวที่2แล้วอะไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่ว่าตัวนี้จากที่ลองเล่นอะค่อนข้างเก่งเลยนะทุกคน แล้วก็เนี่ยผมลองเล่นมาเกือบหมดทุกตัวแล้วนะฮะในด่านทดสอบนะ เก่งหมดทุกตัวจริงๆนะครับจริงๆเราไม่ต้องมีตัว5ดาวก็ได้คือตัว5ดาวมัน คือ skill มันทำให้เราเล่นง่ายเพราะว่ามันอลังการนะครับแต่ว่า ในความรู้สึกผมตัว4ดาวที่เก่งๆแล้วก็เล่นได้ก็มี เวลาสู้กับบอสหรืออะไรอย่างเงี้ย skill ของตัว4ดาวบางตัวอาจจะธรรมดาไปนิดนึงนะครับก็เลยรู้สึกว่า มันไม่เก่ง แต่สำหรับการเคลียร์มอน ลุยด่านทำภารกิจต่างๆผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่ นะฮะเพียงแต่ว่าตัว5ดาวเนี่ยมันเอาไว้ตีบอสลุยได้ค่อนข้างโหดกว่า แล้วสำหรับบางตัวเนี่ยก็ตีบอสได้ดีนะอย่างน้องไอตัวน้องธาตุไฟตัวเนี้ย ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับคือน้องก็หลอย damage บอสได้ค่อนข้างดีเลยนะ จากความรู้สึกที่ผมเล่นมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับความเกลือเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตความเกลือกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อผมเก็บได้ครบอีก10ลูกโอ้ย รอต่อไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย